ผักลวกก็ใส่ไม่ใส่
เอาพ่อจักเนาะ <laughs> โดนแล้วเนาะว่าได้เห็ดอะ
โอ้
มันก็ออกไปทางหน้า
มืดมืดนิด
ที่มีสาผักกับก็มีเด้
เอาตัว
ย้อนแสง ทำถึงที่ครับ
อ้าวมัด
ไอ้เดี๋ยวว่าฝันแตกอีกแต่ไอ้
ฝันอยู่
จักหน่อยเจเลขาสุนิสาออกไป
เอ้า อันนั้นยังไม่ได้ตำเลยเดี๋ยวตำทะเลก่อน
เออตำทะเลก่อนแล้วก็ตำแตงหนึ่งแล้วก็ตำแตงแคบหมูสอง
โอเค
แล้วก็กุ้งหมึกแยกน้ำเขียวมาทำอะไรเขาสั่งข้าวอยู่เหรอวันนี้ มาเรียงเย็นนี่เรียงเย็นนะเขียว
เดี๋ยวให้มาตำอยู่บ้าน
เกาเหลารวมค่ะเกาเหลารวม สั่งได้นะคะ
ลูกค้าหนึ่งคน
ลูกค้าหนึ่งคนมายืนคุม แต่ว่ามากะว่ากไว้
คุณสั่งเราจะไปจอดถึงหน้าบ้านเลยค่ะ
เหลือหัวโดน
โอ้เยอะจุกจุกใส่ทุก
ใส่ก่อสร้างหลายๆคนหลายๆเขาจอดใส่ก่อสร้างเนี่ย เขายั่วอยุธยาเขาสิมีส้มตำมีมัดสุแนวเรื่องรถปิกอัพเนี่ย
เออ
นี่เขาลาบงัว จอดหน้าใส่ก่อสร้างเลย
ครบครับเครื่องครบ